เอาพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องผม Thawi คนเดิมครับพี่น้องมาติดตามนะครับอ่าเลขบ้านของปู่เจริญให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับที่ว่าเพิ่นว่าฝันว่าคนหาบเนี่ยขึ้นบ้านเพิ่นแหละพี่น้องนะครับบัดนี้ เอฟ ซี ก็ทักมาหลายมาหลายพอดีผมมา มาบ้าน ปู่เจริญตั้งแต่เมื่อก่อนนี่พี่น้องนะครับชุดนี้มือที่สามนะครับที่นอนอยู่สารคามขึ้นที่สามเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดตามหาตัวดีให้พี่ให้น้องนะครับยังบ่ทันอวยกับชุมแพพี่น้องนะครับคำใส่นอนหันพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มาฮอดบ้านนะครับพ่อย่าขาวนะครับผู้ให้เลขวิ่งนะครับแฟนปู่เจริญผู้สวยงามที่สุดของปู่เจริญพี่น้องนะครับนั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะปู่เจริญออกไปทุ่งนาแล้วพี่น้องก็เลยได้เห็นย่าขาวก็เลยสอบถามว่าบ้านเลขที่ตัวใดนะครับเอาพี่น้องมักบ่มักพี่น้องก็ คอยฟังคอยเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่นำกันหลายท่านหลายคนพี่น้องหลายแม่หลายย่าพี่น้องเพิ่นกลับบ้านไปหลายคนแล้วพี่น้องนะครับมันค่ำแล้วขณะนี้ก็เวลาสิบ แปด สิบสี่สิบแปดแล้วพี่น้องสิบเจ็ดกว่าแล้ว นะครับเนาะ เอามาค่ำๆแล้วพี่น้องว่าทำคลิปบ่ได้ ทางช่องเดินทางนะครับโดยรถมอไซค์แม่นรถใหญ่พี่น้องบ่มีรถแอร์คือเพิ่นนะครับทำคลิปได้ช่วงประมาณสามโมงเช้ากับช่วงสี่โมงแลงนะพี่น้องเด้อนะครับการไปมากก็ลำบากพี่น้องเพราะว่าผมมีโรคประจำตัวนำหมอว่าให้ออกแดดออกแดดบ่ได้พี่น้องมันสิกำสีดำพี่น้องเนาะหรือเมื่อกำบ่เข้านะครับอ่าเราก็ต้องเสียฟังหมอแน่นะครับถ้าออกแดดแน่ก็จะได้ไปโรงพยาบาลอีกคือเก่าพี่น้องก็จะได้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาประชาสัมพันธ์แล้วก็มาติดตามตัวเลขแนวทางเลขบ้านของปู่เจริญนะครับถามย่าขาวเลยพี่น้องนะครับย่าขาวอยู่นะครับเพิ่นฝันว่าคนหาบเนี่ยมาบ้านปู่เจริญบ้านหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อหลังที่พี่น้องเห็นอยู่นี่หลังใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับอ่าที่หาบขึ้นบ้านเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจว่าเลขถึกแท้ๆนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ที่หนึ่งเก้านะครับเข้าเต็มๆนะครับเข้าเต็มๆเอานี้ นะครับเอาสวัสดีครับคุณย่าขาวครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณย่าครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับที่สวัสดีกับ เอฟ ซี ทักทอง Thawi คนเดิมนะครับวันนี้ลูกหลานทางชุมแพเดินทางมาถามนะครับบ้านเลขที่ของย่าขาวปู่เจริญให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้หูได้ฟังนำกันนะครับเพิ่นอยากหูว่าบ้านเลขที่
แปดสิบทับห้าเด้อ
ย่าขาว แปดสิบ
แปดสิบทับห้า
แปดสิบทับห้า แปดสิบทับห้าเนี่ยมันก็จะเป็น แปดศูนย์แปดห้า ห้าศูนย์นะตัว เลข
แล้วแต่ที่เอาไปเลย
นะครับพี่น้องผมตัดให้พี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ปู่เจริญออกไปทุ่งนา
แล้วพอใจไปเล่นแล้วพอใจล่ะ ปวดซี่ถือว่า
เก้าสี่
เอาเก้าซี่จริง
กับสี่ศูนย์
ซี่เก้าไหมซี่แปดไหม
กับสี่ศูนย์
ซี่
ครับปู่เจริญปล่อยไปบ่หลายตัวพี่น้อง
สี่แปด
ปล่อยสองตัวสองหางคือเก่า
โอ้
นะครับวันก่อนปู่เจริญปล่อย อ่าเก้าสอง อ่ากับหนึ่งเกตออกออกเกตหนึ่งบัดนี้งวดบางใดล่าสุดปู่เจริญปล่อยเก้าสี่กับหนึ่งเก้า
มันถึงเก้า
ออกหนึ่งเก้างวดนี้ปล่อยที่เก้าสี่กับสี่ศูนย์ สองตัวเน้นๆเบิ้งเลขเราที่เข่าบ้องงวดนี้พี่น้อง นะครับเลขเราปล่อยเชสองหางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ยินได้ฟังน้ำกันเราได้พี่น้องเด้อสำหรับเลขบ้านของย่าขาวกับปู่เจริญนะครับคนคำนวณหวยแล้วอ่าที่เป็นคนเคยโด่งดังเป็นแชมป์มาก่อนพี่น้องนะครับเป็นแชมป์ก่อนอาจารย์แดงแชมป์ก่อนอ่าอาจารย์เสถียรพี่น้องนะครับเพราะว่าลงคลิปเป็นก่อนหมู่ นะครับเนาะ
เจ็ดบาท
ไม่ยัง
ปาน้ำ
โอ้ย น้ำสมาบ่ไหลหั่น
น่ะ
เอายามมันไหลมันก็ไหล
น้ำบ่ไหลแล้วพี่น้องบัดเนี่ยค่าน้ำมัดตลอดแต่ว่าน้ำบ่ไหลบัดเนี่ย
เมื่อไหร่ไม่อาบน้ำ
เอา พี่น้องน้ำบ่ไหลน้ำบ่ได้อาบแต่ว่าไม่เก็บค่าน้ำนะพี่น้อง
หาน้ำกินช่วยหนักกับบ่มี
สองหลัง
ครับสองหลัง
หลังของเจ้าขึ้นเก้าบาท
อืม
เขาอยู่หันละเอาไปเขาโหลดไม่กินข้างสาม
ครับ
เก็บมาเลยเขาไปโหลด
ร้อยทะเลของ
เอาพี่น้องติดตามให้พี่ให้น้องเราเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เลขบ้านของปู่เจริญนะครับเพิ่นยา อ่าขาวเพิ่นให้เพิ่นบอกแล้วก็คือแปดศูนย์ทับห้าพี่น้องแปดศูนย์ทับห้าแม่นบอกยา แปดศูนย์ทับห้าหรือศูนย์แปด
แปดศูนย์
แปดศูนย์ทับห้าเนาะแปดศูนย์ทับห้าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามให้
น้ำอะไรกูไม่
นะครับติดตามให้พี่ให้น้องคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ อ่าชุดเดียวพี่น้องสามมือสามคืนแล้วชุดเดียวพี่น้องนะครับมาเที่แรกกางเกงขาเหี่ยวยา มาตอนแรกกางเกงขาเหี่ยวห้อนหลายขี่ขาดเอาเลียเครื่องเดียวพี่น้อง
เขาบอกพี่ว่าถึงสุดท้ายกันเขาถาม
นะครับ มาตอนแรกขาเหี่ยวเบิด บัดมาห้อนหลายบัดนี้มันขาดแต่เพื่อเพื่อก็เลยดึงออกเลียขาสั่น
เออบอกคนที่ว่า ไอ้ว่าคนที่ว่า
มาทีแรกขาเหี่ยวพี่น้องนะครับมาทีแรกมันห้อนคักหลายเลยฉีกออกซะมันขาดแล้ว
ต่อไปเด้อ
ครับ
ต่อไปจะได้
พี่น้องนะครับ ติดตามให้เราเด้อพี่น้องนะครับก็คือ แปดศูนย์ทับห้าพี่น้อง
เออ
นะครับเลขบ้านของยาขาวของปู่เจริญที่ว่าเพิ่นฝันว่าหาบเนี่ยขึ้นบ้านเต็มเฮี้ยนอยู่พี่น้อง นะครับติดตามให้แล้ว
ไปไว้
นะครับปู่เจริญฝันคิวพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว เจ้าเป็นน้องวัวพายห้องแดงเด้อพูดละ
ครับ ครับได้คลิปน้ำยาแล้วก็สิลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับสั้นๆจากแปดนาทีนะครับขอบคุณขอบคุณแนวทางสำหรับขอบคุณขอบคุณสำหรับยาขาวแล้วก็ยาทุกยาที่นั่งอยู่น้ำกันนี่ที่ให้ลูกหลาน Thawi คนเดิมถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันทั่วโลกทั่วประเทศนะครับลงไปพี่น้องเพราะให้ได้คลิปน้ำกันพี่น้องโอ้เดือดตูนศาสตร์เด้อพี่น้อง นะครับเดินทางลำบากหลายพี่น้องเดินทางมาจากชุมแพ สามคืนนี่พี่น้องนะครับยังบ่ทันได้อวยกลับบ้านอยู่นะครับก็หวังเพื่อจะได้คลิปเพื่อลงให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี พี่น้องได้เบิ่งนำกันทั่วโลกทั่วประเทศเลยพี่น้องนะครับเอาจัดให้พี่ให้น้องนะครับพี่น้องเรียกร้องให้มาตาม เลขบ้านก็มาตามเลยพี่น้องเด้อบัดนี้ไปเบิ่งตัวใหญ่กันพี่น้องเขียนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันตัวใหญ่กันเนาะ เอาครับพี่น้องนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่ย่าขาวกับปู่เจริญพี่น้องนะครับเพิ่นฝันว่าคนหาบเมียขึ้นบ้านเพิ่นครับเต็มเฮียนอยู่พี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้มาถามบ้านเลขที่เพิ่นนะครับโง่โค้งขึ้นมาถามบ้านเลขที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกัน นะครับนี่คือบ้านเลขที่เพิ่นคือแปด ศูนย์ทับห้าได้พี่น้องแปดศูนย์ทับห้าแล้วก็ศูนย์อ่าศูนย์แปดแปดศูนย์แปดห้าห้าแปดกับศูนย์ห้าห้าศูนย์ได้พี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับสำหรับ บ้านเลขที่ของย่าขาวปู่เจริญ นะครับติดตามให้พี่น้องแล้วนะครับเนาะ ย่าก็มาถาม
สารคามมันมาให้แน่เด้อ
สารคามของพ่อพ่อเจริญเนาะเออพ่อพ่อ ของพ่อสารคาม
เออ
โอ้แม่นคักถือว่าสั่นสามตัวตรงๆได้ตั้งสามแสนไป เพิ่นได้ ได้เบิดครอบครัวเพิ่นทั้งลูกทั้งหลานได้เบิดตระกูลเพิ่น
เพิ่นฝันติ
จักเพิ่นได้เลขมาจังไดงวดนี้เพิ่นได้สามตัวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมันบ่ทันให้เพิ่นจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนควรไว้แล้วซื้อพออิ่มแล้วเพิ่นสิปล่อยให้ทางช่องไปลงครับทางปล่อยให้ซุมเฮา เพิ่นโทรมามื้อนี้นับสายใหม่เลยมีแต่ พ่อสารคามใช่พ่อสารคามไหมบ่แม่นครับผม Thawi คนเดิมครับ
เออ
บัดนี้ก็ ให้เพิ่นมาติดตามทางช่องลูกนะบัดนี้เพิ่นมาท่านได้ปล่อยนะครับฝากถึงพี่น้อง เอฟซี
โอ้
ทุกคนทุกคน
ยว่าหันคุ้มทั้งนั้นหลายสามตัว
<coughs> แม่นเพิ่นก็เว้าหลวงปู่ในวัดก็เว้าอยู่
เออ
ลูกว่าจะไปขอคลิปน้ำเพิ่นเลยว่าบ่กล้าไป ที่ยวน อ่า อ่าอ่าสาหนองน้ำวัดน่ะอยู่บึง
เออเออ
อ่ายวน
สารแว่ง
สาหนองแวงวัดน่ะเพิ่นว่าเพิ่นถือเลขสามตัวได้หลายตั้งแสนไปฉันว่า
เออ
แต่ว่าลูกว่าจะไปขอเพิ่นแต่ว่าบ่กล้าไป
มันได้หลายทั้งคุ้มเฮาบ่จักน้ำเพิ่นเนาะ
ครับอืมผมเฮาบ่รู้จัก
บ่
ครับอืม
ซื้อแต่เจ็ดหนึ่งกับสามแปดโอ้สามเจ็ด
ครับ
ก็มาออกตัวนี้ได้หลายบาทอยู่
โอ้ท่านบอกตัวนี้ย่าจะได้หลายยนบ่
แม่น
โอ้ บ่เป็นหยังเราก็เอาไม้แล้วลูกที่ ลูกหลานที่ไปขอไปเบิ่งน้ำเพิ่นว่าเพิ่นได้บ่ท่านได้ก็สิแวะเอาบอกมื้อแลงนี่ ลูกหลานสิไปพาไปหาเพิ่นอยู่อยู่อั่นพ่อสารคาม
ถ้าเอาหลงเอาพอสารคาม
พ่อสารคามกับ ปู่พรถูเดียวคู่ลูงวดก่อนกับหนึ่งเก้า
เออ
ตรงตรงเลยพี่น้อง เอฟ ซี โอนเงินมาซอยเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นหลายบาทอยู่ตัว
เออ
ว้าวครับ
ก็ได้กันทำบุญพร้อมแล้ว
ครับมันนี้ วันนี้กา มันมีหลายหม่องหลายอาจารย์ดอกที่เพิ่นให้ถือหลายอยู่นั่นเดี๋ยวลูกหลานสิมาเว้าสู่ฟังดอก
มาบอกฟังไง
ครับย่าสิแวะมาเรื่อยๆดอกสิมาถามเรื่อยๆเอาพี่น้องบัดนี้คุยกับย่าเรียบร้อยแล้วเฮาหันเข้ามาในเรียงคือเก่าพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ้านเลขที่ปู่เจริญกับย่าขาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มึงไปไหน
แปดศูนย์ทับห้าพี่น้อง
มึงไปหยัง
แปดแปดศูนย์ทับห้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับ แปดศูนย์ทับห้าแล้วก็แปดศูนย์ห้าแปดแล้วก็ศูนย์ห้า
ไปคำ
นะครับเนาะนี่ข้างใต้ก็เป็นเบอร์โทรแอดเองพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้องสุกูสุกคนนะครับซอยอุ่มซอยสู้ซอยผักซอยดันให้ลูกให้หลานอ่าน้ำเปิ้นนี่ได้อพี่น้องเด้อซอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับมาติดตามให้แล้วพี่น้อง
ค่ารถไม่หน่อย
มาติดตามให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อติดตามตัวดีให้นะครับติดตามบ้านเลขที่ให้พี่ให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจมักแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่พี่น้องเนาะขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอย่างสูงสุขุสุขคนเด้อนะครับที่เสียสละวิคาของท่านมานั่งชมนั่งฟัง นะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Thawi คนเดิมขอจบคลิปนะครับบ้านเลขที่ปู่เจริญและย่าขาวไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้ยโชคให้มาน้ำพญายเอามาแน่
ครับสาธุครับญา